เอาละครับผมสวัสดีชาว YouTube คนดูทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator 19 นะทุกคน โอเคครับผมทุกคนก็วันนี้เดี๋ยวเราไปเกี่ยวข้าวแล้วกันนะหลังจากที่เราห่างหายจากการเกี่ยวข้าวมานานมากๆเลยนะ <laughs> โอ้แบบไม่ได้เกี่ยวนานมากน้องๆก็ขอเข้ามาเยอะจัดเลยนี่เดี๋ยววันนี้พี่จะเอาคันนี้มาเกี่ยวข้าวนะทุกคนนี่เป็น Kubota DC 93G นะทุกคนโอ้โหขอบคุณน้องเจ้าของรถมากๆเลยที่อนุญาตให้พี่เอาออกมาเล่นนะครับผม ส่วนใครที่สนใจคันนี้น้องเขาขายน่าจะขายอยู่นะทุกคนก็ลองติดต่อขึ้นไปเดี๋ยวพี่ให้เครดิตนี่เลยนี่ก็น้องคนนี้นะทุกคนนะใครที่สนใจก็ลองทักเฟซไปถามเขาดูได้เลยนะทุกคนโอเค ก็บอกเลยว่าคูโบต้าคันนี้สมจริงมากทุกคนผมชอบตรงล้อแท็กทุกคนดูดิมันเป็นแท็กยางที่แบบสมจริงเลยอะทุกคนดูนะเห็นไหม โอ้โหแบบลวดลายของแท็กนี่ตามแบบในไทยเป๊ะๆเลยนะทุกคน เนี่ยผมก็เป็น DC 93 ปกติเล่นแต่ DC 105X นะทุกคนนะวันนี้เรามาเล่น 93 ดูคันนี้น่าจะเป็นตัวเล็กหรือยังไงผมก็ไม่แน่ใจใครที่มีความรู้เรื่องรถเกี่ยวคูโบต้าก็บอกพี่ด้วยละกันนะ <laughs> โอเคผมทุกคนวันนี้เรามาเปิดคลิปอยู่บ้านนะทุกคน ก็คันนี้เป็น New Holland 7630 นะครับผมนี่เดี๋ยวเร็วๆนี้จะพาคันนี้ไปออกงานบ้างแล้วกันทุกคนดูนะซึ่งคันนี้ผมได้ทำการไปใส่ใบด้านหน้ามานะทุกคนก็ใส่เป็นที่สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวนี้เราจะเอาเจ้า New Holland คันนี้ลากรถเกี่ยวแล้วกันนะทุกคนไป คลิปนี้ผมจะพาย้ายรถเกี่ยวไปเกี่ยวข้าวเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาเกี่ยวข้าวแบบเต็มตัวนะทุกคน ไปผม นี่เอาลงเลย มันเป็นระบบแบบเลื่อนเมาส์นะทุกคนนะไอหางตัวนี้นะ โอเค ไปผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเอารถเกี่ยวขึ้นเลยละกันนะครับผมดูดิ อันนี้ภายในก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม นี่ ไป ปึ๊บ รถเกี่ยวเราใหม่ๆอยู่เลยนะ <laughs> ยังไม่เลอะไม่อะไรเลย โอ้เราต้องดูตรงๆนะเอ้ยเดี๋ยวทำไมหน้าผมมันไปมุดอย่างนั้นวะน่ะนะ <laughs> โอ้ย โอ้ โอเคโอเค ระวังหงายนะทุกคนนะอันตรายมากเลยเอารถเกี่ยวขึ้นเนี่ย <laughs> โอเคน่าจะได้แล้วแหละนะทุกคน นี่เดี๋ยวลองดูนะลองเอาไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะบันไดขึ้นก่อนแล้วกัน นี่ โอเคครับผมทุกคน เดี๋ยวขอดับเครื่องไว้ก่อนละกันนะครับ ดูดิ โคตรหล่อรถเกี่ยวเนี่ยดูดิเฮ้ยเท่ว่ะเดี๋ยวนี้เราย้ายไปที่แปลงเกี่ยวแล้วกันนะทุกคนซึ่งแปลงเกี่ยวเราก็อยู่ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่หรอกนะทุกคนไปลุยเลยละกันนะครับผม นี่ประเดิมรถไถใหม่รถเกี่ยวใหม่ด้วยนะ ลุยเลยครับผมดูภายในดิภายในโคตรสมจริงเลยนะทุกคนนะ โอ้โหเดี๋ยว จะขึ้นได้ไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้ ขึ้นได้ไหมวะทุกคน ดูดิ เดี๋ยวผมขอปรับทางสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะทุกคนนะ นี่เดี๋ยวผมขอปรับทางก่อนโอ้โหดูดิ ทางมันชันมากไม่ได้ทำว่าจะทำหลายทีแล้ว ไม่มีเวลาได้ทำสักทีเลยนะทุกคน ปรับเลยปรับเลย นี่ทุกคน เดี๋ยวผมจะปรับให้มันเรียบๆนะมันจะได้ขึ้นง่ายๆหน่อยนะทุกคนนะ โอเคไปครับผมถึงเวลาลุย ไปครับไปครับ โอ้โหไหวไหมนี่ไหวไหมนี่ เฮ้ย เฮ้ย ยังไม่ไปถึงไหนเลยตีซะแล้วลูกพี่ ติดอะไรวะนี่ เฮ้ย <laughs> ติดอะไรวะ โอ้ยังไม่ไปถึงไหนเลยติดซะแล้ว โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอ้ยติดเฉยเลยนะ โอเคได้แล้วครับผม ไปลุย เอามาวะอุ้ยอุ้ยมาวะทุกคน โอ้โหขึ้นไหมเนี่ยขึ้นไหมเนี่ย ขึ้นไหมเนี่ยขึ้นไหม จะขึ้นไหมจะขึ้นไหม โอ้โหดูดิ แรงแรงแรง แรง มาขึ้นมา มาขึ้นมาทุกคนนี่ ขึ้นแล้วว่ะ โอ้โหเดี๋ยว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  เพิ่งติดอย่าเพิ่งติด ไป ไทยคันนี้เหมือนขับเคลื่อนแค่2ล้อว่ะเนาะ ทำไมมันไม่ขับ4ล้อว่ะ โอ้โหมันต้องเพิ่มเวทหรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะทุกคนนะ โอ้สวยแล้วว่ะ เดี๋ยวจะเอาไอ้บันไดค้ำช่วยดูนะ <laughs> มันจะขึ้นไหมเนี่ย ไหนก็ไม่ได้ช่วยอะไรจังหวะเนี้ยนะทุกคน โอ้สวยละเดี๋ยวผมขอถอยตั้งลำใหม่แล้วกันนะทุกคนโอ้ยเบรกเบรกเบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อน ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน โห เลยต้องมาแรงๆหน่อยนะทุกคนนะ โอเคไป ลุยลูกพี่ ลุยเลยไปลุยไหม โอ้โหทางชันมากเลย มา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  อุ้ยอุ้ย โอ้โหไม่ได้จริงทุกคน โอ้โห มันติดอะไรวะ ทางนี้ไม่ได้จริงอะ ชันมากเลยนะทุกคน โอ้โห โอ้สวยละ เดี๋ยวผมขอปรับทางใหม่สักครู่นะทุกคน นะ เดี๋ยวตัดไปตอนที่ปรับทางเสร็จเลยละกันนะผม โอเคผมทุกคนมาปรับทางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะนี่ มีลวดลายซะด้วย ไปครับผมขึ้นมาเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห หรือว่ามันปรับให้มันยากกว่าเดิมวะเนี่ย โอ้ตายแล้ว ไม่ขึ้นว่ะทุกคน เอาใหม่เอาใหม่ถ้าไม่ขึ้นก็ต้องปรับใหม่นะ โหไม่ขึ้นจริงว่ะ สวยแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับทางใหม่อีกนะทุกคนนะ โอเคทุกคนอันนี้ผมปรับใหม่แบบว่าให้มันไม่ชันมากนะทุกคนนะนี่พยายามให้เรียบสุดๆละ ไปลองดูดิ จะขึ้นไหวไหม โอ้ยมาว่ะ เฮ้ยมา โอเค โอ้โหสวยงามทุกคน <laughs> โอ้นึกว่าจะไม่ขึ้นซะแล้วนะ โอเคผมไป ลุยเลย ดูเลยครับโอ้โหสวยแล้วข้างหน้าอีกอุ้ยเอาไงวะนี่ <laughs> โอ้ ตาย นี่แหละตัวดีเลยนะ โอ้โห นี่ผมเปิดขับสี่ล้อแล้วนะทุกคนนะ ไม่ได้จริงว่ะ <laughs> มาลากพ่วงไม่ขึ้นจริงๆว่ะเดี๋ยวผมขอปรับทางใหม่สักครู่นะทุกคน นะ โอเคครับผมทุกคนมาผมปรับใหม่แล้วนะนี่ มันจะขึ้นไหม <laughs> โอ้ยสวยแล้วติดตรงนี้อีกโอ้โหผมว่าผมต้องปรับระดับดินใหม่นะทุกคน ปรับระดับดินใหม่ก่อนระดับดินเหมือนมันจะยังไม่ได้นะทุกคน โอเค โอเคครับผมมาดูดิ จะขึ้นได้ไหม โอ้โห อุ้ยมาแล้วทุกคน ไป ไปโอเค สวยงามนะทุกคนนะ เลยไปเลยนั่นแหละโอ้โห หวานเจี๊ยบ โอเค ไปครับผม ลุยเลย ไปโอ้ยคูโบต้าคันนี้มันไม่หนักเท่า PC 105นะทุกคน รู้สึกว่ามันจะยังเบาๆกว่าอยู่นะ โอ้โอ้โหเรียบร้อย <laughs> โอ้สวยแล้วทุกคน โอ้ผมมาแรงเกินอ่ะดูดิ สวยแล้วทำรถน้องเขาคว่ำโอ้ยเอาไงดีวะเนี่ย <laughs> เอาไงดีวะทุกคนโอ้สวยแล้ว เดี๋ยวผมขอเอาขึ้นก่อนละกันนะทุกคน โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้ผมได้ทำการเอารถเกี่ยวขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ซึ่งผมว่าแล้วผมลืมอะไรลืมรัดสายนะทุกคนดูดิ ไม่ได้รัดสายนะมันก็เลยแบบพลิกคว่ำนะ โอ้โห ที่หลังจะไม่พลาดแล้วนะทุกคน <laughs> โอเคผมไป ไปเลยครับไปเลยครับ เบรกก่อนเบรกหน่อยเบรกหน่อยทางรถไฟ <laughs> ทางรถไฟเราต้องเบรกสักนิดนึงนะทุกคน เอาเฮ้ย เฮ้ย โหทำไมมันติดง่ายจังวะเฮ้ย <laughs> ได้แล้วนะทุกคน สวยงาม ตามท้องเรื่อง โอเค เมื่อกี้ดูแมปนะ <laughs> กลัวหลงทางไม่ใช่อะไรหรอก นี่ทางเอียงต้องระวังรถเกี่ยวความอีกนะทุกคน ถ้าความมานี่ซวยเลยนะ โอเค เดี๋ยวนี้เลยครับผม นี่ เนี่ยตอนลงเราลงได้นะทางตรงเนี้ย ไม่รู้ว่าตอนขึ้นเนี่ยจะขึ้นได้ไหมอีกเรื่องนะ ไปครับผม นี่ก็ใกล้จะถึงแปลงที่เราจะมาเกี่ยวข้าวแล้วนะทุกคน นี่ทุกคนถึงแล้วนะทุกคนนะ แต่ว่าเราต้องหาทางเข้าก่อน นี่แปลงนี้เลยนะผมนี่ แปลงอาถรรพ์นะทุกคนใครมาเกี่ยวแปลงนี้ก็ต้องติดทุกคนนะ <laughs> นี่โอเค โอ้ยรถไถเข้าได้ไหมเนี่ย อยากลองรถไถเข้ามากเลยนะทุกคนเดี๋ยวผมจะลองดูนะ เข้าได้ปะวะ เข้าไม่ได้นี่ซวยก็คือซวยเลยนะนี่หางเกี่ยวแบบหางพ่วงติดเนี่ยนะ อุ้ยเดี๋ยว ผมว่ามันไม่ใช่แล้วนะ <laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วมัน ไม่คือว่ะทุกคน <laughs> เดี๋ยวขอถอยก่อนแล้วกันนะโอ้ยรถเกี่ยวลงก่อน ไม่ได้นะแบบเนี้ย ขนาดยังไม่ข้ามยังติดขนาดนี้ถ้าข้ามจะขนาดไหนวะเฮ้ย <laughs> โอเคครับผมทุกคนเดี๋ยวขอจอดรถไถไว้ข้างนอกแล้วกันนะเดี๋ยวรถเกี่ยวเดินเข้าไปดีกว่า โอเค นี่เอาบันไดลงก่อนนะทุกคน ปึ๊บ โอเคดับเครื่องไว้ก่อน ไปครับผม เอารถเกี่ยวของเราขึ้นเลยนะ นี่ต้องลงช้าๆนะทุกคน เอ้ย ว่ามันอันตรายมากๆเลยรถเกี่ยวลงเนี่ย <laughs> โอเคครับผมไป ลุยเลยนะ นี่ โอ้ยดูทาง เกี่ยวเกือบเข้าไม่ได้อ่ะ <laughs> นี่เอาโอเคทุกคนก็คลิปนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะเรามาเอารถเกี่ยวเข้ามาถึงแปลงคลิปนี้ก็คือคลิปย้ายรถเกี่ยวนั่นเองนะทุกคน โอเคใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้พี่ด้วยแล้วกันนะผมก็เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่กับรถเกี่ยวคนนี้ลงเกี่ยวนะทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ